สวัสดีครับ ติดตั้ง iOS 14.3 Beta 1 ไปเพียงสัปดาห์เดียว Apple ก็ส่ง iOS 14.3 Beta 2 มาให้ทดสอบมาให้อัปเดตกันต่อ ไม่ต้องรอกันนานเลยครับ แล้วการอัปเดตใหม่นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใน iPhone 6s Plus หรือไม่ จะแก้เรื่องสูบแบตเตอรี่ไหม เราไปทดสอบแล้วไปชมผลลัพธ์กันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 14.3 Beta 2 ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core ลดลงเล็กน้อย และเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในส่วนของ Multi Core ไม่ได้มีผลอะไรต่างจากเดิมมากนะครับ ตัวเลขค่อนข้างนิ่งๆ สำหรับการทดสอบในส่วนของ GPU หรือการประมวลผลด้านกราฟิก ความเร็วเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเช่นเดียวกันครับ โดยรวมๆแล้วความเร็ว CPU และ GPU ไม่ได้แตกต่างจาก iOS 14.3 Beta แรก และไม่แตกต่างจาก iOS 14.2 เท่าไหร่ครับ แต่ที่ลุ้นกันสุดๆ คือแบตเตอรี่ เวอร์ชันใหม่นี้จะสูบน้อยลงหรือยัง ควรอัปเดตดีไหม เราไปชมผลลัพธ์กันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone 6s Plus ผลลัพธ์ที่ได้ปรากฏว่า iOS 14.3 Beta 2 ยังคงสูบแบตเตอรี่ได้อย่างคงที่เท่ากับ Beta 1 โดยสูบไป 13% เหลือ 87% เท่ากันไม่เปลี่ยนแปลง ผลลัพธ์นี้เท่ากับ iOS 14.1 เลยครับ ในขณะที่ iOS 14.2 ตัวเต็มใช้ไปเพียง 10% เหลือ 90% งานนี้เน่ากันต่อไปครับ การอัปเดตเป็น iOS 14.3 Beta 2 บน iPhone 6s Plus นี้ ความเร็วยังดี และแบตเตอรี่ก็ยังคงสูบหนักเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงครับ แต่ก็ยังดีที่ไม่สูบหนักกว่านี้ เพื่อนๆที่ใช้เบต้าแรกอยู่ อัปเดตกันต่อได้ไม่มีอะไรต้องเสียครับ แต่เพื่อนๆที่ใช้ iOS 14.2 ใจเย็นๆ รอก่อนดีกว่าครับ ให้แบตเตอรี่ดีกว่านี้ค่อยว่ากันครับ